นอไปต่อสำหรับ1 สิงหา 2568 นะครับ แก้มือผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ถือว่าเฮามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอบารมีองค์ปู่ซอยให้ได้เด้อนะครับซอยถึงน้ำกันงวดหน้างวดนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว ซึ่งบอกตรงๆว่า บอกใกล้จักเม็ดนะครับ ต้องบอกก่อนว่า 16 กรกฎาคม 2568 เลขอาจารย์นอตตี้ไม่เข้านะครับบ่เข้าเลยบ่ใกล้พร้อมเก้าหยังเก้าก็บ่มีไปปีนหัวก็สร้างมั่นละกะไปออก 6226 ซึ่ง ถ้า 62เนี่ยมันเป็นเลขงวดก่อนเราเป็นงวด1กรกฎาคมบางคนก็ยังไปเม้นด่าผมในเอ้าตอนให้ไม่ใช่ตัวนี้มันก็ดูไม่เป็นไงมันเป็นเม้นด่าในคลิปเก่าเราไงนะครับเลขเราไม่เข้านะครับไม่ใกล้9ไม่มา8ไม่มาหาบ่มา ทุย <laughs> นะครับเสียใจแล้วก็บ่เข้าก็คือบ่เข้าครับพี่น้อง ไม่เข้าก็คือไม่เข้าไม่ต้องมีคำพูดใดๆไม่ใช่ว่าอุ้ยทะเบียนรถอุ้ย เลขฝัน ไร้สาระนะครับเพราะอะไรถ้าจะเอาทะเบียนรถ ผมถือทุกงวดเพราะรถผมมันหลายคัน ยามันไม่มีไม่เอานะครับมันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับไม่ถูกนะครับก็คือไม่เข้าไม่ใกล้ไม่เกยไม่อะไรไม่มีอะไรทั้งสิ้นนอกจาก ขอโทษหลายๆครับ ผมโง่เอง จำนั่นแหละพี่น้องผมปึกเองผมเฮ็ดบ่ได้ ผมผิดพลาดเอง ปู่ก็บอกอยู่ว่าอย่าโทษเจ้าของคันบ่โทษผมมันสิไปโทษไผล่ะ กับผมเป็นคนเป็นผู้นำอ่ะเมื่อมันบ่สำเร็จ มันก็ผิดที่ตัวผมนี่แหละก็น้อมรับไว้ทุกคำด่านะครับก็อยากด่าก็แล้วแต่ นะครับด่ามาโลดเพราะว่าขาด่าแล้วรวยขึ้นก็ด่า ด่าแล้วบ่รวยขึ้นก็ด่าโลดก็คิดเอาเองนะครับพี่น้อง มันก็จะมีหลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์ว่า ทำไม ตอนเข้ามึงกระโดด ตอนเข้าก็ต้องกระโดดต้องเสียงให้ดินะครับแล้วตอน ไม่เข้าหน้าเหมือนหมาหน้าหงอยเหมือนหมาเลยนะครับ พี่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคนอื่น พี่ไม่เข้าใจความรู้สึกผมหรอก ผมเป็นความหวังของ FC ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะ ผมแบกความหวังของคนไว้เยอะ เพราะหลายคนเขาศรัทธาในตัวผม เหมือนเราเป็นตัวแทนเมื่อเราทำไม่สำเร็จมันก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาเพราะผมให้พวกเขาด้วยใจผมรัก FC ของผมผมทุ่มเท ผมไม่ได้มาหลอกคนนะครับก็คือไม่ใช่ว่าเลขไม่เข้าจริงเลขไม่เข้าบางคนเขาไม่เสียใจเพราะ เขาหวังผลประโยชน์ไงแต่ผมเนี่ยทำ เพื่อพวกเขา ผมจึงเสียใจแต่คนที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคนอื่นมันก็จะมาด่าเรา หาว่าเราร้องไห้อ่อนแอจังผมไม่ได้อ่อนแอผมแค่เสียใจในสิ่งที่ผมทำไม่ได้นะครับถ้าว่าผมอ่อนแอ มาหาผมเนี่ยนะ <laughs> นั่นแหละน้องพี่น้องก็เสียใจงวดนี้ฝนก็สิตกฟ้าก็ฮ้องนะก็สิไปต้องงวดหน้า นะครับเป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น อาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชม1 สิงหา 2568 นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8ครับ ซื้อยังก็ได้ขอให้มี8มี8อะไรบ้าง
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะ
87
87
89
89
79
79
แล้วก็85
85
ฟังอีกครั้ง87
8 7
89
9
79
9
แล้วก็85
8 5
87 89 79แล้วก็85 3ตัวมี879
7 9
879
875
875
เลขรู้เลย
3ตัวมี879กับ875เม็ดเดียวตัวเดียว8778
7 8 8 7
8778เม็ดเดียวครับ
87ด้วยพี่น้อง ตัวรองก็คือ89เนาะ
ชอบเลยครับตัวชอบ
8งวดนี้จริงๆเห็น8นะบ่กล้าเอาบัดแรกย่าน เพราะว่า ห่วยถึกได้ย้อน8มาหลายงวดแล้วดิ แต่ว่ามันก็เด่นอยู่8นะครับ ตัวที่เด่นพวก7พวก5พวก6เนี่ยไอ้ตัวที่ตัดออกคือ86นะทุกคน งวดนี้ตัดออกแค่ตัวเดียวคือ86นะครับ
ตัด8
เพราะว่าถ้าทำไมถึงตัดเพราะว่าถ้าจะเอาเข้ามามันจะเป็น หลายคู่เกินนะครับ
อาจารย์ขอตัวก่อนนะครับ
ครับพี่ต้งเจอกันครับ
ครับผมไปกดตังค์ก่อนลูกค้าถามกัน
นั่นแหละพี่น้องกับประมาณนี้
ได้แล้ว
อ่ะ มึงมีจ่าชีพมาเต็มอยู่โอ้ ซุ่มพีบ้าเนี่ย ก็1 สิงหา 2568ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8 8อีกแล้ว87 89 79 85 87 89 79 85 3ตัวมี879กับ875เม็ดเดียวคือ8778ทำไมมันมีเลขเดิมอยู่2ตัวก็คือไอ้85กับ89ทำไมถึงอาจารย์ถึงเลือกเข้าชุดมา ก็งวดเนี้ย มันไปออก62มันเป็นเลขของงวดก่อนนะครับซึ่งงวดนี้เลขเราไม่เข้าเลยนะครับใครจะตามก็ได้ใครไม่ตามก็แล้วแต่นะครับดีที่สุดก็คือไม่ตามนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าซื้อแล้วจะมาบอกว่าเอ้ย หมดเยอะเลยไม่น่าเล่นเลยไม่ต้องเล่นตั้งแต่วันนี้เพราะ ไม่มีใครไปบังคับคุณพี่เลย นะครับอันนี้อธิบายให้เข้าใจแล้วนี่คือแนวทางไม่ใช่คำทำนายจากนาซานะครับที่จะได้รู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรนะครับถ้ารู้ล่วงหน้าไม่ต้องซื้อเดี๋ยวผมซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกครับทุนผมหลายผมซื้อเองได้นะครับนี่คือแนวทางแล้วไม่ได้ยืนยันว่ามันจะออกนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะผมอธิบายชัดเจนแต่บางคนนะไม่เคยเข้าใจเลย นะครับ คนที่ไม่เข้าใจก็คือ โอ้ยหมดเยอะเนี่ยนี่คือไม่เข้าใจพี่ไม่อยากด่าผมไม่อยากโทษผมพี่ไปคิดเอาเองผมว่าคนมีดวงนี่ไม่จำเป็นต้องตามผมหรอกซื้อตัวใดมันก็ถือครับพี่น้อง มันอยู่ที่บุญวาสนาดวงเลขมันก็มีเข้ามีหลุดไอ้เข้ามันก็มีก่อนหน้านั้นมันก็เข้ามันหลุดปุ๊บก็ให้มันหลุดบ้างนะครับแต่มันเข้าทุกงวดมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับถ้ามากกะเบิ่งบ่มากกะเลื่อนผ่านนะครับ แน่จริงก็บล็อกเลยแค่นั้นนะครับเราไม่ต้องพูดเยอะนะครับเจ็บคอผมขี้ข้านบล็อกนะพี่น้องเพราะว่ามันหลายนะ บางคนก็มาเม้นปั่นก็แล้วแต่นะครับถือว่า เอาเฮ็ด <laughs> ไอ้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนั่นแหละ ก็ลองเบิงก็ชอบก็87กับ89ผมมัก89หลายก็แต่ว่าโอ้สั่งเลยบัดนี้89ข่อยก็สั่งอุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวแม่ตัด86ออกได้ยังไงวะสูตรนั่นมี6โอ้ยเนาะนอดเอ้ย
ฮัลโหลจ้า ครับ
เดี๋ยว
อ้ายอั่นถ่ายคลิปกับอาจารย์อยู่
86ไหม
ครับครับ
ย่านเด้วะย่าน86บ่คักเลย
6 8เลยพี่
ย่าน86อยู่ได้พี่น้อง86ผมย่านเด้
สำรองครับ
กลับหัวไปแล้ว ลืมเด้อ
ตัวที่ย่านเลยคือ86ตัวที่ตัดออกอ่ะเพราะว่าหยัง มันจะคล้ายๆงวดนั่นเลยงวดที่ผมตัดออกอ่ะบอก64น่ะมันอยู่สูตรนั่น เนี่ยมันอยู่สูตรนั่นเลย เนี่ย86เนี่ย1บวก5 6นั่นเห็นบ่อู้ย่าน86ย่านลีแต่ว่าไป ข่อยสิเขียนลงใบแดงเลยข่อยบ่สน <laughs> เขียน4คู่เลยเขียน5คู่เลยงวดเลย
วันนี้พิเศษ
86กนาย่าน
พิเศษนะครับ
วันนี้พิเศษเลยหาคู่
ครับ
มี86เนาะ
ใช่ครับ
เพิ่ม8
86ก็
ก็ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ใครอยากได้ก็เอาไว้นะทุกคนผมพูดให้ฟังว่าผมไปตัดตัวที่มัน ค่อนข้างที่จะสวยสด นะ